จำจำป่านายกนี่เลย
ไปกันมาเคียงแล้วเหรอคะ
ไปหมู่หนึ่งนั่นมันต้องเห็นนะหมู่หนึ่งหมู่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 เจ็ดหมู่สาม
ค่ะไม่ต้องก็ได้เราว่ามันรวมๆนี้ ค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะนายก
เอามาเลยน้ำค่ะ อ๋อค่ะแล้ววันนี้ไม่ใกล้เหรอคะ
อันไม่โกมาไม่ครับ
ยังมา อย่างสูงกันเลย
วัดนาก้องแล้ว
อ๋อ
ตั้งแต่ตกรกชั่วโมงนี้ ครั้งนี้ไปหน้าก้องนานแล้วนี่
อยู่ในอุ้ยลมก็แรง
เนี่ยว่าเก้า